สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษนะคะ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถือว่าเป็นวันขอเงินจากพระจันทร์ตามโบราณแล้วเขาจะเรียกว่าวันอมาวสีนั่นเองนะคะ ซึ่งวันอมาวสีนี้เป็นวันที่พระจันทร์ดับนั่นเองค่ะ การที่พระจันทร์ดับนั่นก็หมายถึงพระจันทร์กำลังจะก่อเกิดพลังงานใหม่ๆขึ้นมา เดี๋ยวพระจันทร์เขาก็จะส่องแสง ส่งแสงสว่างออกมายังทั่วโลกนะคะ คนเราโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยจะเชื่อว่าดวงจันทร์คือดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นดาวที่จะประทานพรให้กับมนุษย์เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันอมาวสีนี้ถือว่าเป็นวันดีค่ะ แต่ละลัคนาราศีนะคะก็สามารถมาขอพรขอชัยจากดาวพระจันทร์ได้ค่ะ และดาวพระจันทร์ก็จะส่งความอุดมสมบูรณ์ไปทั่วทุกหมู่ทุกเหล่าบนโลกใบนี้เลยนะคะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละลัคนาราศีในครั้งนี้กันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันขอเงินจากพระจันทร์นะคะ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องอธิบายอย่างนี้ว่าคุณถือว่าเป็นเจ้าภาพกันเลยทีเดียว เพราะดาวพระจันทร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณ และในช่วงเวลาที่ดาวพระจันทร์ดับนะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ยได้ดับเหมือนกันนะ ต้องอธิบายแบบนี้ และคุณก็กำลังก่อร่างพลังกำลังสร้างพลังเพื่อที่จะฉายตัวเองในวันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเงินเนี่ยแน่นอนที่สุดเลยว่าคุณมีเงินแบบไหลมาเทมา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สมใจในเรื่องของการเงินมากกว่าช่วงที่ผ่านมาจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยก็ว่าได้นะคะ จะต้องอธิบายอย่างนี้ขอเกริ่นก่อนว่า ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เป็นวันขอเงินจากพระจันทร์ แต่ไม่ใช่เพียงวันนี้วันเดียวนะ ที่จะส่งอิทธิพลดีๆต่อตัวคุณในเรื่องของการเงินค่ะ ส่งอิทธิพลดีๆแบบนี้ไปประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ คือ สามสิบ วันไปจนถึงเอ่อตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมไปจนถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี หกห้า กันเลยทีเดียวนะ ที่จะเป็นจังหวะดีๆ ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะดาวพระจันทร์โดดเด่นมาก ดาวพระจันทร์เป็นดาวที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรจะกระทำในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะ ประการแรกค่ะไม่ควรจะใช้จ่ายเงินก้อนในวันนั้น อย่าใช้จ่ายเยอะในวันนั้น ใช้จ่ายจุกจิกได้ไหม ได้ ค่าน้ำ ค่าไฟ นะคะ อย่างเงี้ย คือถ้า ถ้าเลื่อนจ่ายได้สักวันหนึ่งก็ให้เลื่อนจ่าย แต่ถ้าเป็นค่ากิน ค่าใช้ ค่าเดินทาง ใช้จ่ายได้นะคะ เราต้องซื้อของกิน ซื้ออาหารเข้ามาอยู่แล้วเนาะ อันเนี้ยใช้จ่ายได้นะคะ ไม่มีปัญหา พยายามแยกเป็นสองกระเป๋าค่ะ กระเป๋าแรกเป็นกระเป๋าหลักของเรา ให้เราใส่ธนบัตรให้แน่นเต็มกระเป๋า ให้เต็มเลย ให้อวบๆแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้ข้างๆกับสมุดบัญชีธนาคาร ธนบัตรที่เราใส่ในกระเป๋าจะเป็นแบงค์อะไรก็ได้นะ แบงค์ร้อยก็ได้ แบงค์ห้าร้อยก็ได้ แบงค์พันก็ได้ ใส่ให้แน่นใส่ให้เต็มเลย จะปนกันก็ได้นะ หลายๆแบงค์รวมกันแบบเนี้ยได้เลยนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้ข้างๆกับสมุดบัญชีธนาคาร แล้วก็ขอพรขอเงินจากพระจันทร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมได้เลยนะคะแล้วก็ในช่วงนั้นอย่างที่บอกไปอย่าพยายามจ่ายเงินก้อน ถ้าจำเป็นที่จะต้องจ่ายจริงๆ ให้ทยอยจ่ายได้ไหม สมมติว่าคุณจะต้องจ่ายเงินให้กับใครสักคนหนึ่งระยะ เอ่อ ราคาประมาณ สามหมื่น บาท บอกเขาว่าขอทยอยจ่ายทีละ หนึ่งหมื่น ได้ไหม ทีละ ห้าพัน ได้ไหม ลักษณะนี้ค่ะ นะ จะจ่ายให้ทุกวันเลยวันละ หนึ่งหมื่น บาท สามวัน นะ ไม่อยากจะจ่ายเงินก้อนไปเลยทีเดียว เหตุผลอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อ่ะ ประการต่อมานะคะ กิจกรรมที่คุณจะทำในวันที่ ยี่สิบห้า เอ่อ วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ควรจะทำเลยนะ พยายามศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ทำกิจกรรมบวกๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ใครสนใจในเรื่องของหุ้นกองทุนไปศึกษาเลย ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ของเก่านะคะ การเช่าพระ การดูพระก็ไปศึกษาเลยนะ หรือบางคนบอกว่า เออ เราวางแผนในเรื่องของการเงินกับคนรักคู่รักของเราดีกว่า ปรึกษากันดีกว่า อีก สาม ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง อีก ห้า ปีข้างหน้าจะเก็บเงินได้เท่าไหร่ ปรึกษากันไม่ใช่ไปทะเลาะกันนะคะ ไม่ควรที่จะไปทะเลาะกันนะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นการดึงพลังงานลบๆเข้ามานะ เพราะว่าการเงินของคุณจะโดดเด่นมากๆ เพราะฉะนั้นพยายามทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันเป็นด้านบวกๆเข้ามาจะดีที่สุด และอย่างที่สมัยบอกไปนะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ช่วงนี้โชคลาภโดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ และโชคลาภที่ดีที่สุดสำหรับคุณคือโชคลาภที่มาจากหนึ่งสมองสองมือ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคใดหรือจะเท่าการลงมือทำนะคะ การที่ชาวลัคนาราศีกรกฎทำกิจการงานใดอยู่นะ ขอให้คุณทำอย่างเต็มที่เต็มเต็มกำลัง งานคุณจะเป็นงานออนไลน์ งานออกสื่อ หรือจะเป็น เอ่อ เป็นร้านค้า เป็นเจ้าของกิจการ เป็นพนักงานประจำ เป็นข้าราชการ เป็นอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณเต็มที่กับงาน แล้วจะมีคนเห็นถึงความตั้งใจ แล้วจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในที่สุด ส่วนใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงโด เอ่อ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็สามารถลองได้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากที่จะได้รับเงินฟลุกๆนะคะ ได้รับเงินที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในด้านการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็ต้องบอกว่าเหน็ดเหนื่อยมากในสถานการณ์ เอ่อ แบบนี้ในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนตรงนี้คุณจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งในด้านธุรกิจหรือคนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีการเปรียบเทียบผลงานกันกับบริษัทอื่น หัวหน้างานกดดัน เปรียบเทียบงานกับเพื่อนร่วมงานของคุณ ทำยอดทำเป้าให้ได้อะไรลักษณะนี้ค่ะ งานค่อนข้างเยอะนะ ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารช่วงนี้เอกสารกองเต็มโต๊ะเลย เป็นลักษณะนี้สำหรับชาวกรกฎที่สำคัญอย่าพยายามดองงานนะ ต้องเคลียร์งานให้เสร็จนะคะ ในระยะนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดองงานโอกาสที่งานใหม่ๆจะเข้ามาเนี่ยมันยากขึ้นหัวหน้างานก็จะมองว่าโอ้โหงานยังเต็มโต๊ะเลยไม่มอบหมายงานพิเศษไม่มอบหมายไม่มอบหมายงานสำคัญให้กับคุณทำอย่างแน่นอนคุณยังเคลียร์ตรงนี้ไม่เสร็จเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการปิดกั้นตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวพยายามเคลียร์งานให้เสร็จจะดีที่สุดนะคะสำหรับชาวกรกฎแม้ว่าจะเหนื่อยแม้ว่าจะหนักก็สู้หน่อยนะบางคนหนักถึงขั้นเอางานกลับมาทำที่บ้านคืองานมันเยอะอย่างนั้นเลยอะนะคะออเดอร์เข้ามารัวๆเลยสำหรับใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเองก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่ดีสำหรับชาวกรกฎนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะช่วงนี้ต่างคนต่างอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องดูแลที่ต้องรับผิดชอบคุณก็เหนื่อยเรื่องงานแฟนคุณก็เหนื่อยเรื่องงานแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทะเลาะกันจนแบบเอ่อ ไม่คุยกันมันไม่ใช่แบบนั้นแต่รู้สึกว่ามันจะห่างๆกันสักนิดนึงถ้ามีเวลาก็พยายามกระชับมิตรความสัมความสัมพันธ์หน่อยก็จะดีนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ